ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับในวันนี้ เราจะมาพูดถึง บัญชีบุญ บัญชีบาป โอวาทธรรมคำสอน จากพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ การทำบาปก็ดี การทำบุญก็ดี ทั้งหมดนี้เราไม่พ้นวิสัยของเทวดา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เทวดาที่จะรู้เรื่องราวของเรา คือภูมิเทวดาที่มีหน้าที่ควบคุมดูแล ความเป็นมาของคนตามเขตของเขา แต่ละองค์ย่อมมีเขตจากที่นี่ถึงที่นั่น มีคนในเขตที่ต้องดูแลกี่คน ถ้าเราทำบุญเวลาไหน จิตใจเป็นกุศลเฉพาะเวลา ไม่ใช่เฉพาะวันพระ ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาธรรมดาก็ดี เช่น เราบูชาพระ ตั้งใจเคารพ พระไตรสรณคม เราใส่บาตร เราให้ทานแก่สัตว์ เราให้ทานแก่คน เราถวายทานแก่พระ คือว่า เวลายามว่าง จิตใจเราเป็นกุศลขึ้นมา เรานึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดี นึกถึงพระธรรมก็ดี นึกถึงพระอริยสงฆ์ก็ดี ทีนี้จะนึกถึงการสวดมนต์บทใดบทหนึ่งก็ตาม ที่เรามีความพอใจ ตั้งใจภาวนาก็ตาม เวลานั้น แม้แต่นิดหน่อยก็ตามที่เราทำ บัญชีกุศลก็จะเกิดขึ้นกับเรา ที่สำนักพระยายม หรือว่าสำนักของภูมิเทวดา ถึงเวลาวันโกน อย่างวันวานนี้ก็เป็นหน้าที่ของเทวดา คือเวลาครึ่งเดือน เขาจะรายงานครั้งหนึ่งมาถึงเวลาครึ่งเดือน เทวดาชั้นจาตุมหาราช รักษาเป็นเขต คุมพระภูมิเป็นเขตเขต ก็จะมาขอรับบัญชีจากพระภูมิ เมื่อรับบัญชีจากพระภูมิเทวดาแล้ว ก็นำไปให้มหาอำมาตย์ บรรดามหาอำมาตย์ ก็นำไปให้ท้าวมหาราช มีท้าวเวสสุวรรณเป็นต้น หลังจากนั้น ท้าวเวสสุวรรณ ก็แบ่งบัญชีเป็นสองส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบัญชีบำเพ็ญกุศล ใจที่เป็นกุศล ด้วยการกระทำกุศล ส่งให้เทวดา นำไปส่งให้ปัญจสิกขเทพบุตร ที่เป็นเลขาพระอินทร์ แล้วก็สำหรับบัญชีบุญ กับบัญชีบาปร่วมกัน ให้เทวดาอีกพวกหนึ่ง นำไปให้พระยายม บันทึกไว้เฉพาะ ฉะนั้น การทำบุญทำกุศล ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ไม่เป็นการไร้ผลเปล่า ย่อมตกอยู่ในบัญชีของความดี และเวลาไหน วันพระไหนปรากฏว่ามีคนทำบุญมาก เมื่อปัญจสิกขาเทพบุตรรายงานให้พระอินทร์ทราบ เทวดาประชุมกันก็แสดงอาการรื่นเริง บัญชีของพระยายมมีสามสี พญายมก็บันทึกแยกบัญชีไว้ ถ้าคนใดมีบัญชีสีแดง เขียนด้วยสีแดง คนประเภทนั้น เวลาตายจากความเป็นคน ลงนรก ไม่ผ่านสำนักพระยายม ถ้าท่านผู้ใดมีชื่ออยู่ในบัญชีสีน้ำเงิน คือเขาเรียกว่าบันทึกด้วยสีน้ำเงิน สีน้ำเงินค่อนข้างต่ำ คนประเภทนี้ เวลาตายนี่ ขึ้นชื่อว่าความชั่วก็มี ความดีก็ปรากฏ หมายความว่ามีทั้งบุญทั้งบาป แต่แบบไม่แรงนะ มีบุญ กำลังบุญไม่สูงมาก ก็ต้องไปสำนักพระยายมก่อน ให้พระยายมสอบสวน ถ้าเวลาที่พระยายมสอบสวน เวลาท่านสอบถามว่า เคยทำบาปอย่างนั้นอย่างนี้มาไหม ท่านสอบตามบัญชีและตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่ตอบ เราคัดค้าน ในเวลานั้น เพราะกฎของกรรมบังคับ ก็แสดงว่า ท่านบุคคลผู้นั้นต้องลงนรก และต่อมาเมื่อถามถึงบาปแล้ว ก็ยังไม่ปล่อยลงนรก ก็ถามถึงบุญ ถ้าทำถึงบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าบังเอิญเรานึกขึ้นมาได้ว่า บุญอย่างนี้ผมเคยทำ ถึงแม้ว่าจะมีบาปมากสักปานใดก็ตาม เว้นไว้แต่อนันตริยกรรมอย่างนี้ ท่านจะสั่งว่าให้ปรับผลของความดีก่อน ไปเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า หรือเป็นพรหมก่อน นี่แหละ บรรดาท่านพุทธบริษัท ขึ้นชื่อว่าการนึกถึงบุญ การทำบุญมีกุศลผลอย่างนี้ ถ้าอักษรเป็นสีทอง ประเภทนี้ลงนรกไม่ได้ อาจจะต้องผ่านที่นั่น แต่ลงไม่ได้ ไม่ใช่กระดาษทองนะ เป็นตัวหนังสือสีทอง ทีนี้ อีกบัญชีหนึ่ง บัญชีพิเศษ บัญชีสวรรค์ ไม่ต้องห่วง เขาสีทองทั้งหมด เป็นบัญชีของท่านท้าวสหัมบดีพรหม เป็นสีเพชร แพรวพราว เป็นระยับเลย เหมือนกับเพชรสะท้อนแสงพระอาทิตย์น่ะ ก็ถามว่าบัญชีท่านเขียนแบบนี้เหรอ ท่านบอก บัญชีผมเขียนแบบนี้ มีบัญชีตั้งแต่พระอริยเจ้า ตั้งแต่พระอนาคามีขึ้นไป และอยู่ชั้นอุทธังโสโต คือชั้นที่สิบสองขึ้นไป ถึงบัญชีนิพพาน